สวัสดีครับ แฟนๆกีฬาหมัดมวยทุกคนนะครับ คลิปนี้เราจะมาวิเคราะห์กันถึงศึก ONE ลุมพินี 58 ในวันศุกร์ที่ 5 เมษายนนี้ ซึ่งถือว่าเป็นศึก ONE ลุมพินี นัดยิ่งใหญ่ต้อนรับเดือนมหาสงกรานต์ ด้วยคู่มวยดุเดือด มีแต่นักมวยแถวหน้าของรายการ ONE แชมเปี้ยนชิพทั้งนั้นเลยนะครับ แฟนมวยไม่ควรพลาดในไฟต์นี้ได้อย่างแน่นอนนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็เปิดโพลออกมาแล้วนะครับ เบื้องต้น 8 คู่ เชื่อว่ายังมีอีกหลายคู่ให้น่าติดตามนะครับ คู่เอกนำรายการจะเป็นคู่ของซุปเปอร์บอนสิงห์มาวินนะครับ พบกับมารัต กริกอเรียน ภาค 2 ไฟต์นี้ทั้งคู่นะครับ จะเปิดศึกชิงแชมป์โลก ONE คิกบ็อกซิ่งเฉพาะกาล ถ้าใครชนะในไฟต์นี้นะครับ จะได้ไปชิงแชมป์โลกเส้นจริงกับชิงกิส อาราซอฟนะครับ ซึ่งคลิปนี้นะครับ เราก็จะมาวิเคราะห์กันถึงคู่นี้ด้วยเช่นกันนะครับ คู่ที่ 2 นะครับ จะเป็นโจนาธาน ดิเบล่า พบกับพระจันทร์ฉายนะครับ คู่นี้จะเปิดศึกชิงแชมป์โลกคิกบ็อกซิ่งรุ่นสตรอว์เวทนะครับ พระจันทร์ฉายจะข้ามสายไปชิงเข็มขัดแชมป์โลกอีกเส้นหนึ่งนะครับ หวังว่าจะครองแชมป์โลกสองเส้นสองกติกาได้อย่างแน่นอนนะครับ คู่ที่ 3 น้องโอฮาม่ามวยไทยนะครับ พบกับกุหลาบดำ ในกติกามวยไทยนะครับ ไฟต์นี้สดบดเก๋าหรือว่าเก๋าจะบดสดกันแน่นะครับ ไฟต์นี้ชี้ชะตากันนะครับ คู่ที่ 4 นะครับ คนไม่ยอมคน เสกสรร อ.ขวัญเมือง ปะทะกับยูทาโร่นะครับ คู่ที่ 5 เมืองไทย พีเค แสนชัยมวยไทยยิมนะครับ ปะทะกับนักรบแฟร์เท็กซ์ ส่วนคู่ที่ 6 นะครับ เจ้าเสือใหญ่ ส.เดชพันธ์ กับก้องธรณี ส.สมหมายนะครับ คู่นี้ถ้าใครชนะได้สวยๆนะครับ มีลุ้นเซ็นสัญญา ONE มูลค่า 3,500,000 บาทได้แน่นอนนะครับ คู่ที่ 7 คมเพชร ปะทะกับก้อนชัยนะครับ ภาค 2 คู่ที่ 8 เปยเหมียน ปะทะกับอาลิฟ ส.เดชพันธ์นะครับ ไฟต์นี้มีแต่คู่มวยแถวหน้าทั้งนั้นเลยนะครับ และมีแต่นักมวยที่คุ้นหน้าคุ้นตาแฟนมวยทั้งนั้นเลยนะครับ ในค่ำคืนวันศุกร์ที่ 5 เมษายนนี้นะครับ ไม่ควรพลาดจริงๆ ซุปเปอร์บอนสิงห์มาวิน คว้าโอกาสครั้งสำคัญอีกครั้งหนึ่งนะครับ จะเปิดศึกเจอคู่ปรับเก่าอย่างมารัต กริกอเรียน ชิงแชมป์โลก ONE คิกบ็อกซิ่งเฉพาะกาล หลังจากที่เจ้าของบัลลังก์แชมป์โลกตัวจริงในรุ่นนี้นะครับ ยังไม่พร้อมที่จะป้องกันตำแหน่งในช่วงนี้ หลังจากที่เจ้าตัวนะครับ ได้ประกาศฉีกสัญญา ONE ไปก่อนหน้านั้น เลยยังไม่พร้อมที่จะป้องกันตำแหน่งแชมป์โลกนะครับ เลยได้มีการชิงตำแหน่งเฉพาะกาลเกิดขึ้นนะครับ ซึ่งไฟต์นี้ตำแหน่งแรงกิ้งอันดับ1กับอันดับ2นะครับ ได้ชิงกัน ไฟต์นี้นะครับ ใครจะได้ชัยไปชิงเข็มขัดแชมป์โลก ตัวจริงกับทางด้านชิงกิสอาราซอฟนะครับ ไฟต์นี้สำคัญมากๆของทั้งคู่เลยนะครับ ซึ่งทั้งคู่ก็มีโอกาสแพ้ชนะพอๆกันนะครับ ดูจากฟอร์มการชกล่าสุดของทั้งคู่แล้วนะครับสำหรับซุปเปอร์บอนสิงห์มาวินและมารัต กริกอเรียนนะครับ เคยเผชิญหน้ากันมาก่อนแล้วนะครับถึง2ครั้ง โดยครั้งแรกได้เจอกันในรายการแข่งขันที่ประเทศจีนเมื่อปี 2561 นะครับ หรือว่า 6 ปีที่แล้วนะครับ ไฟต์แรกมารัตเป็นฝ่ายเอาชนะน็อกทางด้านซุปเปอร์บอนสิงห์มาวินไปนะครับ หลังจากนั้นนะครับทั้งคู่ได้โคจรมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งเป็นครั้งที่2นะครับ แต่ครั้งนี้นะครับมาเจอกันในรายการ ONE Championship ครั้งนี้ซุปเปอร์บอนสิงห์มาวินนะครับปิดบัญชีแค้นได้สำเร็จ เอาชนะมารัต กริกอเรียนไปได้แบบสนุกสุดมันนะครับซุปเปอร์บอนสิงห์มาวิน จอมเตะก้านคอสุดอันตรายขวัญใจมหาชนวัย 33 ปีนะครับ จากจังหวัดพัทลุง คว้าโอกาสจะได้ลุ้นกลับมาครองตำแหน่งแชมป์โลกอีกครั้งหนึ่งนะครับ หลังจากที่ซุปเปอร์บอนสิงห์มาวินนะครับพลาดท่าพ่ายน็อกและเสียแชมป์โลก ให้กับชิงกิสอาราซอสไฟต์ต่อมาของซุปเปอร์บอนสิงห์มาวินนะครับ ก็ได้เรียกศรัทธาของตัวเองกลับมาได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ หลังเอาชนะไทฟูนออสแคนไปได้แบบสวยงามนะครับ จากการเตะเข้าที่ปลายคางเอาชนะน็อกไปในยกที่2นะครับ ส่วนไฟต์ล่าสุดของซุปเปอร์บอนสิงห์มาวิน หวังจะเอาแชมป์โลกมวยไทยมาคาบเอวอีกเส้นหนึ่งนะครับ กระโดดข้ามสายมาชิงบัลลังก์มวยไทยรุ่นเฟเธอร์เวทกับทางด้านตะวันฉายพีเคแสนชัยมวยไทยยิมนะครับ แต่ซุปเปอร์บอนก็พ่ายคะแนนให้กับตะวันฉายนะครับ สู้กันได้แบบสนุกสุดมันนะครับซุปเปอร์บอนถึงกับเอ่ยปากบอก ติดใจกติกามวยไทยแล้วนะครับ อยากลองอีกสักไฟต์หนึ่งนะครับ ส่วนทางด้านมารัต กริกอเรียนนะครับ หลังจากที่พลาดท่าพ่ายให้กับซุปเปอร์บอนก็กลับมาเรียกฟอร์มเก่งกลับคืนมาได้นะครับ ด้วยการเอาชนะไทฟูนออสแคนนะครับ จนทำให้มารัตนะครับ ได้รับโอกาสชิงแชมป์บัลลังก์เป็นครั้งที่2เจอคู่ปรับเก่าอย่างชิงกิสอาราซอฟนะครับ แม้ว่าเกมการชกในไฟต์นั้นนะครับ มารักโชว์พลังอึก เดินบทเดินขยี้นะครับ จนชิงกิสอาราซอฟก็มีอาการแกว่งให้เห็นเช่นกันนะครับ สุดท้ายมารักก็เป็นฝ่ายพ่ายคะแนน ไปแบบสนุกสุดมันเช่นเดียวกันนะครับ และไฟต์ล่าสุดของมารักนะครับ เพิ่งผ่านการเปิดศึกภาคที่ 6 เมื่อเดือนมกราที่ผ่านมานะครับ กับคู่ปรับเก่า ตลอดกาลอย่างสิทธิชัยศิษย์สองพี่น้องนะครับ และสามารถเอาชนะน็อกเอาท์จากการถลุงหมัดตัดลำตัวนะครับ ปิดเกมไปในยกที่ 3 ไฟต์นั้นมารักแก้เกมมาดีนะครับ และออกอาวุธที่ชัดเจนกว่า หมัดแรงทุกลูก ซึ่งฟอร์มการชกดีขั้นสุดๆเลยนะครับเวลานี้ ก็ถือว่าไฟต์นี้นะครับ มารักเองก็มีสิทธิ์ที่จะเอาชนะทางด้านซุปเปอร์บอนสิงห์มาวินได้เช่นกันนะครับ ดูจากฟอร์มการชกต่างๆแล้ว มารักเองอาจจะเหนือกว่าทางด้านซุปเปอร์บอนอยู่เล็กน้อยนะครับ ทางด้านซุปเปอร์บอนก็มีลูกเก่งลูกอันตรายอยู่เช่นกัน เผลอไม่ได้นะครับ อาจจะโดนก้านคอของซุปเปอร์บอนก็ได้เช่นกัน ซุปเปอร์บอนก็เก่งขึ้นนะครับช่วงนี้ เก่งทั้งกติกามวยไทยแล้วก็คิกบ็อกซิ่งเลยนะครับสองคนนี้ชั่วโมงนี้นะครับ น่าดูน่าติดตามสุดๆ ถือว่าร่างกายฟิตเกินร้อยนะครับ แน่นอนฟอร์มพร้อมที่จะขึ้นไปชิงเข็มขัดแชมป์โลกกับชิงกิฟอาราซอฟได้ทั้งคู่นะครับ อยู่ที่โอกาสและจังหวะของใครมันจะดีกว่าเท่านั้นเองนะครับ แฟนมวยคิดว่าคู่นี้จะออกมายังไงครับ อีกไม่นานเกินรอ ใครจะอยู่ใครจะไป ชิงตำแหน่งแชมป์โลกเฉพาะกาล จะไปตกอยู่ที่มือของใครนะครับ 5 เมษายนนี้รู้กันนะครับ